เฮลั่นกันเลยนะคะ หลังจากที่เงินประกันรายได้ข้าว แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละพันเข้าแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ได้เงินแล้วนะคะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่มีประกาศจ่ายไปเมื่อวานนะคะ ภาคเหนือเป็นภาคแรกมีเงินเข้าแล้วหลายจังหวัดนะคะ ทางธกสนะคะ ก็ได้โอนตรงเข้าบัญชีธนาคารของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่ลงทะเบียนไว้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ มีหลายจังหวัดแล้วที่เงินเข้านะคะ ส่วนบางท่านนะคะ อีกหลายจังหวัดยังไม่เข้าก็ต้องรอกันก่อนนะคะ เพราะว่าการจ่ายของแต่ละจังหวัดนะคะ การจ่ายของแต่ละสาขานะคะ ก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ เมื่อวานนะคะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีการจ่ายของภาคเหนือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน ลำพูน พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร จังหวัดตราดนะคะ แล้วก็อุตรดิตถ์ อุทัยธานีนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ก็จะมีจ่ายสองภาคนะคะ จะเป็นภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปทั้งหมดนะคะ ทางช่องก็อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาชมเป็นคลิปแรกก็อยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าท่านใดเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์กันออกไปให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการจ่ายของสองภาคนะคะ ภาคเหนือนะคะ แล้วก็ภาคอีสาน มาที่ภาคเหนือกันก่อนเลยนะคะ มีสามจังหวัดก็จะเป็นลำปางนะคะ จังหวัดน่าน แล้วก็จังหวัดแพร่นะคะ ส่วนภาคอีสานนะคะ ก็จะเป็นจังหวัดอุดรธานี ร้อยเอ็ดนะคะ มหาสารคาม แล้วก็อุบลราชธานีนะคะ จากที่ติดตามข่าวมานะคะ ตั้งแต่เช้ามืดของวันนี้นะคะ มีได้รับเงินหลายจังหวัดแล้วนะคะ อย่างจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็จะมีอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ อำเภอตาลสุม อำเภอบุญทลิกนะคะ อันนี้ก็ได้รับเงินแล้วนะคะ แล้วก็ไปในส่วนของจังหวัดมหาสารคามก็ได้เงินแล้วเช่นกันนะคะ ร้อยเอ็ด พนมไพรนะคะ อู่แก้วอุดรนะคะ ลำปาง ศรีเมืองใหม่ อันนี้ก็ได้แล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการจ่ายต่อนะคะ ในของส่วนของภาคอีสานนะคะ ภาคอีสานในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นขอนแก่นนะคะ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา แล้วก็จังหวัดยโสธรนะคะ จะมีการจ่ายต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะเป็นของภาคอีสานนะคะ ยี่สิบแปด นะคะ ก็จะเป็นภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก แล้วก็ภาคใต้นั่นเองนะคะ การจ่ายเงินในครั้งนี้นะคะ ก็จะจ่ายทั้งโครงการประกันรายได้ข้าวนะคะ แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละพันนะคะ ก็จะสลับกันจ่ายหมุนเวียนกันไปนะคะ สำหรับสองโครงการนี้ เพราะเริ่มจ่ายวันเดียวกันเลย คือวันที่ ยี่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับผู้ที่เก็บเกี่ยวผลผลิตภายในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ การจ่ายเงินนะคะก็จะจ่ายตอนนี้จ่ายประจำงวดที่ หนึ่ง ถึงงวดที่ หก นะคะ ส่วนงวดที่ เจ็ด และงวดต่อๆไปเดี๋ยวทางช่องจะหาข่าวมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามนะคะ ทางช่องไว้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ